ฮัลโหล test หนึ่งสอง กราบเรียนบรรดาญาติและแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้ เราไม่นึกเลยว่าท่านโชติเพชรพัฒการจะมาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไว้ณที่นี้ ประวัติของผู้ตายเริ่มเข้าสู่แวดวงธุรกิจ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ต่อสู้ไต่เต้าจนได้เป็นแชมป์ธุรกิจดีเด่น สี่ ปีซ้อน โดยเป็นแชมป์ธุรกิจทั้งสองสถาบันคือแชมป์ธุรกิจอุตสาหกรรม สอง ปี และแชมป์ธุรกิจซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ สอง ปี และยังไม่มีนักธุรกิจคนไหนสามารถล้มแชมป์ทางธุรกิจได้ น้ำหนักชั่งไว้ก่อนตาย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ สิริรวมอายุ ห้าสิบแปด ปี มีบุตรชายกับคุณหญิงแช่มช้อยเพชรพันธการหนึ่งคน คือคุณชายชนเพชรพันธการ ทรัพย์สินรวมทั้งหมดเงินสด หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ บ้านหนึ่งหลังวัว ห้าพัน ตัว เป็ดไก่อีก หนึ่งแสน ตัว เป็นที่มาของเพชรพันธการฟาร์ม ท่านโชติเพชรพันธการได้ทำประโยชน์ให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ฟูเฟื่อง ยกที่หนึ่ง กราบอาราธนาพระคุณเจ้ารูปที่หนึ่ง เป็นองค์พิจารณาผ้าบางสุกุล และขอกราบเรียนผู้ให้เกียรติทอดผ้า ขอเรียนเชิญคุณสมชายเข็มทิศ รองประธานกรรมการเคมีเพชรพัฒการ ขอกราบเรียนเชิญครับท่าน แตก ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละห้าร้อยบาททันที